มาดู พี่ ลูกพี่พี่เรา my friend ซากุระ I am still young แบบปากไม่ได้เลยจบ full มาราธอน ซากุระรีสอร์ทโดนป้ายยาครับนี่คนป้ายยาเอลเล่นี่ โอ้โหดูหน้าดูหน้าค่าตาไว้เนี่ย ยางหันยางหันเออ แบบ แบบไม่ปากเลยอ่ะวิ่งจบโอ้โหสุดยอดมากครับทีมรันเดอร์สีเรือง ขาแรง เห็นไหม นี่ ครบทีม ครบทีมครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ มาดูทีม รันเดอร์สีบุญเรืองเรา เข้าทุกคนครับ ฟูลมาราธอน เกิดอาการตะคริวมา นี่ครับ เพิ่งจะมา สี่ชั่วโมงหน่อยๆครับ นักวิ่งมาราธอนยังเข้ามาเรื่อยนะครับ ทีมรันเดอร์สีบุญเรืองแรงมาก มาดูนักวิ่งเรายังเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ฟูลมาราธอน สี่ชั่วโมงหน่อยๆครับโอ้โห สุดยอดมากเลย สำหรับ วันนี้ขอนแก่นมาราธอน ANNa ทัวร์รายงาน ขอบคุณครับสวัสดีครับ